มีโรงแรมอยู่โรงแรมหนึ่งผมเรียกว่าโรงแรม เอ แล้วกันครับ เจ้าของซื้อที่ดินและก่อสร้าง ที่ดินนั้นอยู่ในทำเลที่ดีติดหาดสวยงามมาก แต่เจ้าของก็ลงทุนไปเยอะ เพราะต้องซื้อทั้งที่ดินและค่าก่อสร้าง เมื่อทำกิจการไปได้สัก ระยะหนึ่งก็เป็นเวลาหลายปี ปรากฏว่า เริ่มจะส่งให้แบงค์ไม่ทัน ก็มีการเจรจาต่อรองกับแบงค์อยู่เรื่อยๆ ในขณะที่เจ้าของก็พยายามขายโรงแรม แต่ก็ไม่สามารถตกลงกันได้เสียที ในที่สุดเจ้าของก็เสียชีวิตไป ทายาทก็มารับ โรงแรมมาดำเนินการต่อ ทายาทนั้นไม่เคยทำธุรกิจโรงแรมมาก่อน ก็เลยอยากจะขายโรงแรม ก็ไม่สามารถขายได้โดยง่าย ในที่สุดทายาทก็เลยตัดสินใจเลิกส่งธนาคาร ทีนี้รายได้ของโรงแรมเท่าไหร่ก็เก็บไว้ทั้งหมดไม่ส่งให้เจ้าหนี้ อยากให้มี ลูกค้ามาพักเยอะๆ ในช่วงแรกก็เลยจัดการลดราคา ซึ่งแน่นอนพอลดราคา ก็มีลูกค้ามาเยอะ แต่ก็กระทบกับโรงแรมใกล้เคียง ในที่สุดโรงแรมใกล้เคียงก็ ลดราคาด้วย ทายาทที่ได้รับโรงแรมมาก็ เริ่มคิดว่า เอ้ย ลดราคาไม่ได้ ก็เลยจัดการขึ้นราคาขึ้นมาหน่อย แต่ก็ยังถูกกว่าโรงแรมอื่น การแข่งขันราคา ที่รุนแรงในที่สุดก็ เริ่ม ผ่อนคลายลง ในที่สุดเมื่อไม่ส่ง เป็นเวลา พอสมควร เจ้าหนี้ก็จัดการยึดโรงแรมและก็ขายต่อให้กับ ผู้ลงทุนรายใหม่ ซึ่ง ผู้ลงทุนรายใหม่นี้ ก็ ดำเนินการ รีโนเวทและก็อัปเกรดโรงแรม คิดราคาห้องพักสูงขึ้น ซึ่งก็เป็นผลดีต่อโรงแรมข้างๆที่ว่าไม่ต้องแข่งราคากัน มาก จนเกินไป เพราะเหตุว่า โรงแรม ที่ ลดราคานั้นได้เปลี่ยนมือและก็เปลี่ยนผู้บริหารแล้ว ขอบคุณมากครับ ผมธีระจารุจิพันธ์ แล้วพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ